คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมการแกะกล่องเล่าเรื่องรองเท้าวิ่งเทรล เทรลอีกแล้วเหรอ ทำอย่างกับจะไปวิ่งเทรล โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักนะครับกับรองเท้าวิ่งเทรลคู่ที่ 2 ของช่องนี้นะครับของผมเลยนะ อีกคู่หนึ่งหลังจากที่เพิ่ง unbox เจ้าตัว On Cloud Surfer Trail ไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ รองเท้าเทรลก็เข้าอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับนี่ก็เห็นอยู่แล้วนะว่าแบรนด์อะไร เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกล่องนะครับของเจ้าตัว Altra นะครับมีสัญลักษณ์ยี่ห้อ Altra อยู่บริเวณนี้นะเห็นไหมแล้วก็ป้ายไซส์ป้ายราคาก็อยู่บริเวณนี้นะครับโอ้เห็นปกไปแล้วก็แกะเลยดีกว่า นั่นแตนแตนแตน และนี่ก็คือ Altra Montblanc Carbon นะครับ เป็นรองเท้า เทรลรุ่นล่าสุดนะรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Altra นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรายละเอียด แล้วก็เกี่ยวกับตัวสเปคนะครับของเจ้า Montblanc คู่นี้นะครับ Montblanc Carbon เรียกแค่เต็มเพราะว่ามีแผ่นคาร์บอนด้วยนะเท้าความนิดนึงครับ อันนี้ต้องบอกกันเลยว่าที่ซื้อเนี่ยเพราะอารมณ์ล้วนๆนะณตอนแรกที่ซื้อคือเห็นหน้าตาตอนเปิดตัวแล้วแบบโฮ้ยมันสวยอะ หน้าตามันดี สีลงตัวนะครับ ขาวตัดแดงแล้วก็หน้าตาดีอ่ะ ใช้อารมณ์ล้วนๆเลยอย่างที่ใครถ้าใครติดตามผมมาก็จะทราบครับว่าอันดับแรกเลยเนี่ยผมต้องเลือกที่หน้าตาก่อนนะ อันดับแรกเลยหน้าตาต้องดูดีก่อนเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เปิดตัวมาณตอนที่สนใจแล้วก็กดมาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้แบบมีแผนอะไรจะไปวิ่งเทรลอะไรที่ไหนเลยนะ บอกก่อน ซื้อเพราะหน้าตาล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้เรามาทำความรู้จักก่อนนะครับ ชื่อมงบลองคุ้นไหมครับ มงบลองคืออะไร มงบลองนี่เป็นยอดเขานะนั่นไงนอกเรื่องวะเนี่ยเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดนะครับ อยู่ในเทือกเขาแอลป์นะแล้วก็อยู่ที่พรมแดนนะครับของประเทศฝรั่งเศสกับประเทศอิตาลี เป็นยอดเขาที่สูงมาก 4,800 กว่าหน่วยเป็นเมตร โอ้โห สูงมากนะ เกือบ 5 กิโลอ่ะ 4,800 เมตรนะ ก็คือสูงที่สุดของเทือกเขาแอลป์เลยนะครับ ก็เป็นชื่อยอดเขาที่โด่งดังนะครับ โด่งดังของทางโลกเลยของทั้งยุโรปเลยนะครับ ก็ทาง Altra เนี่ยก็เอามาทำเป็นชื่อรุ่นนะครับของรองเท้าวิ่งเทรลก็มีก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ Montblanc นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีคาร์บอนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดสเปคของรองเท้ารุ่นนี้กันครับ เริ่มกันจากบริเวณ upper นะครับ upper เนี่ยจะเป็น New Engineer Mesh นะครับ ก็จะเป็นผ้า mesh ผ้าตะข่ายนะครับ ด้านบนเนี่ยจะออกตรงบริเวณสีแดงนะ ตรงกลางเท้าเนี่ยจะออกเป็นนุ่มๆนวลๆเท้าเลยเนาะล้วงเข้าไปสัมผัสภายในอ่ะก็รู้สึกว่า เป็นซิลๆอ่ะนุ่มละมุนนะครับเนี่ยแล้วก็สังเกตว่า มันจะเหมือนมีความยืดหยุ่นได้นะ มีความยืดหยุ่นได้ ขณะที่พอขยับมาตรงบริเวณสีขาวๆอะครับ ก็จะเป็นแบบตะข่ายชัดเจนเลย โปร่งแสงนะครับ แล้วก็ภายในก็จะมีเสริมนะมีเสริมเป็นสีขาวๆนะครับ เป็นลักษณะเหมือนโอบกระชับตัวเท้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เป็น mesh แบบใหม่ ที่บอกว่ามีการระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักนะครับ ลดน้ำหนักของตัวรองเท้าด้วย มันเท่าที่ผมลองดูเนี่ยมันจะมีความ เข้ารูปกับตัวเท้าได้ดีนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าก็จะมี toe guard หรือว่าเรียกว่า stone guard ก็ได้จะหนาหน่อยรองเท้าวิ่งเทรลนะครับ ก็จะ safe safe บริเวณปลายเท้าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มี reflect สะท้อนแสงบริเวณนี้ด้วยนะครับ มี reflect สะท้อนแสง ด้านข้างก็จะสกรีนว่า Altra นะครับ Altra แล้วก็ตัวเล็กๆ คลาสสิกมากนะครับ เขียนว่า Montblanc แล้วก็ C C ก็ย่อมาจากคาร์บอนนั่นเองนะครับ ด้านในก็มีสัญลักษณ์แบรนด์ Altra นะครับ แล้วก็จุดเล็กๆ บริเวณนี้ ใต้สัญลักษณ์ Altra นะครับ ก็จะมี เป็นพิกัดนะครับละติจูดลองติจูดนะครับ 45.8326 องศาลิบดาเหนือเนอะแล้วก็ 6.86 เนี่ย ตัวเล็กๆ ซึ่งผมได้ลองเอาเจ้าเลข นะเลขตัวพิกัดตรงเนี้ยไป search หาใน Google Map แล้วนะครับ มันก็คือพิกัดของยอดเขามงบลองนั่นเองนะเป็นกิมมิคที่แบบเท่ดีนะครับ ตัวเชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้าจะเป็นแบบลักษณะ เส้นบางแล้วก็มีความ หยาบๆหน่อยนะครับ เพื่อให้มีการมัดหรือว่าล็อกกระชับได้ดีนะครับ แล้วก็ยาวมาก ให้มายาวมากนะ มีร้อย runner loop อันนี้ยังไม่ได้ร้อยนะ แต่เชือกยาวมากๆเลย หรือว่าเชือกเทรลไม่เคยวิ่งเทรลไม่เคยใช้รองเท้าเทรลอะไรเงี้ยมันต้องยาวอย่างนี้หรือเปล่านะ เชือกยาวมากๆนะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นแบบบางนะครับแล้วแต่ว่ามีบุฟองน้ำนุ่มๆอยู่ตรงกลางด้วยนะ ตรงกลางเท้าแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยก็จะตัด โค้งๆเว้าๆนะครับ ให้เข้ากับข้อเท้า วัสดุดีมากนะ Altra นี่ทำวัสดุดีนะครับบนบริเวณปลายลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนหนังกลับให้ความนุ่มๆด้วยนะครับ ไล่มาที่บริเวณ heel counter heel counter ก็จะขึ้นเป็นโครงแข็งนะครับ แล้วก็บุฟองน้ำนูนๆ เป็นแบบ support เลยอ่ะเหมือนล็อกข้อเท้าได้อย่างดีเลย เดี๋ยวผมไปลอง on feet อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือล็อกข้อเท้าเป็นเหมือนฟองน้ำขึ้นรูปนูนๆขึ้นมาอย่างดีเลยนะครับ วัสดุดีนะ วัสดุเป็นแบบ ดูดีอ่ะผมบอกไม่ถูกนะ มี pull tab ขนาดมหึมา pull tab ใหญ่ๆดูอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงส้นเนี่ยก็จะมีแถบ reflect สะท้อนแสงด้วยนะวิ่งเทรลก็อาจจะต้องสว่างวาบไปทั้งงาน มีสะท้อนแสง บริเวณรูร้อยเชือกครับที่เป็นสีเงินๆเนี่ยก็เป็น reflect เหมือนกันเนาะเพราะนั้นถ้ากลางคืนเนี่ยมีไฟสาดมานี่คือแบบเห็นแต่ไกลนะสว่างวาบเลย ตรงนี้ก็มีตรงที่รูร้อยเชือกที่เป็นสีเงินๆเนี่ยทั้งด้านซ้ายด้านขวามีหมดแล้วก็ตรงส้นเท้าด้วยนะครับนี่ก็เป็นการออกแบบบริเวณด้านบนของ Altra Montblanc Carbon คู่นี้นะครับ แล้วผมก็ลืมพูดเทคโนโลยีของ Altra นะครับรองเท้าวิ่ง Altra มีทุกรุ่นเลยนะครับก็คือตรงนี้ เป็น Foot Shape นะครับ Foot Shape Toe Box นะครับก็คือลักษณะเนี่ยกว้างเป็นจุดเด่นเลยนะออกแบบมาให้ด้านหน้าของรองเท้าบริเวณนี้ ด้านหน้าของรองเท้าบริเวณนี้นะครับมีพื้นที่มากให้นิ้วเราแบบกางได้อะใส่รองเท้าเข้าไปแล้วแบบนิ้วมันจะกางออกมาเป็นธรรมชาติเหมือนแบบไม่ได้มีรองเท้าอะครับก็ยังเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Altra นะตัวนี้ Foot Shape Toe Box นะครับก็คือกว้างมากพอแล้วก็ทำให้นิ้วเราไม่เบียดเบียดกันอะนึกออกไหมเวลานิ้วเบียดบางทีมันเกิดการเสียดสีอะครับก็อาจจะพุพองหรือว่าเป็นเกิดการรองเท้ากัดหรือว่าสีกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ Altra มีนะครับตรงนี้ซึ่งนั่นก็คือจุดเด่นนะครับของรองเท้าวิ่ง Altra ทุกรุ่นแล้วก็มีในรองเท้าเทรลคู่นี้ด้วยนะ Altra Montblanc Carbon นั่นเองถัดมาก็จะเป็น เทคโนโลยีพระเอกนะครับพระเอกของรองเท้าคู่นี้ก็คือ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับสำหรับพื้นโฟมชั้นกลางนะครับจะมีโฟม2ชนิดนะครับก็คือในส่วนด้านบน สังเกตว่าด้านบนก็คือบริเวณนี้นะครับครึ่งบนเนี่ยจะเห็นชัดเลยมีเขียนตรงนี้ด้วยนะจะเป็นโฟม Eco Pro นะครับ Eco Pro คือโฟมรุ่นท็อปสุดนะครับของ Altra นะครับลักษณะ character ก็คือจะให้ความนุ่มเด้งแล้วก็มีการตอบสนองที่ดีที่สุดนะครับเรียกว่าเป็นโฟมรุ่นท็อปสุดนะครับมีน้ำหนักเบานุ่มมีการดีดเด้งเยอะสุดนะครับก็จะอยู่บริเวณชั้นบนนะครับขณะที่ครึ่งล่างมันสีเดียวกันเนอะด้านล่างเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นท่อนนี้ใต้ชั้นบนนะครับคือมันจะมีโฟม Eco Pro ใช่ไหมครับแล้วก็แทรกด้วยแผ่นคาร์บอนนะครับชั้นล่างนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยี Eco Max นะครับเป็นโฟมที่เรียกว่ามีการนุ่ม support นะครับได้ดีจากทาง Altra เช่นเดียวกันนะครับก็คือ2ชั้นพระเอกก็คือเจ้าตัวแผ่นคาร์บอนนะครับแผ่นคาร์บอนที่แทรกตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบรนด์นะครับมีแบรนด์ของตัวแผ่นด้วยนะ สกรีนอยู่ตรงนี้ Carbitex นะครับ Carbitex นะครับเป็นแผ่นคาร์บอนที่เขาบอกว่าเป็น Monoflex ก็คือเป็นแผ่นคาร์บอนเต็มผืนนะเดี๋ยวผมแทรกภาพขึ้นให้ดูนะครับแต่ว่ามันจะเน้นเรื่องความยืดหยุ่นนะครับความมั่นคงแล้วก็เสริมแรงดีดส่งด้วยสังเกตว่าถ้าเราลองดัดงอ มันงอได้นะ ต่างจากรองเท้า super shoe ที่เป็นรองเท้าถนนเนี่ยในหลายๆรุ่นเนี่ยผมว่างอแทบไม่ได้เพราะว่าแผ่นคาร์บอนมันจะแข็งมากนะครับแต่นี้เป็นแผ่น Carbitex นะครับ Carbitex ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแผ่นคาร์บอน Monoflex ครับก็คือมีความยืดหยุ่นได้นะครับช่วยเสริมความมั่นคงในการลงเท้าแล้วก็มีการดีดเด้งนะครับดีดส่งเวลาเราอาจจะต้องการไต่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแรงส่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับจุดเด่นอย่างหนึ่งของ ตอนแรกจะบอกว่า Altra ทุกรุ่นนะครับก็ไม่ใช่แล้วเพราะว่ามีตัวอะไรนะ เขาเรียกอะไร Experience เหรอครับ FWD Forward Experience Forward หรืออะไรผมเรียกไม่ถูกนะก็มี drop ใช่ไหมแต่โดยปกติ เอกลักษณ์นะครับของรองเท้าวิ่ง Altra ก็คือ Zero Drop นะครับZero Drop ก็คือ drop 0นะครับ Balance Cushioning ก็คือด้านส้นเท้ากับปลายเท้าเนี่ยเท่ากันนะครับเท่ากันก็คือ drop 0นั่นเองไม่มี drop นะครับแต่สังเกตว่าถ้าผมยกขึ้นมา จะเห็นว่าบริเวณหน้าเท้าอะครับให้เห็นชัดๆบริเวณหน้าเท้ามันเชิดขึ้นอย่างเห็นชัดเลยไหมฮะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับโค้งขึ้นมานะครับซึ่งเขาเรียกว่า Active Stance Rocker นะครับออกแบบพิเศษให้รองเท้าเชิดหัวขึ้นในตำแหน่ง 65 องศาเชิดหัวขึ้นนะครับตรงนี้เห็นไหมเห็นชัดไหม เพื่อเวลาเราลงเท้าอะครับให้มันคือถึงแม้มันจะเป็น zero drop ใช่ไหมครับแต่หน้าเชิดอย่างเงี้ยเวลาเราลงสัมผัสไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็เสริมความกลิ้งให้มันไหลไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของเจ้า Altra Montblanc Carbon คู่นี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับตัว drop เป็น drop 0ใช่ไหมครับ zero drop นะครับเพราะฉะนั้น stack height นะครับความสูงของรองเท้าคู่นี้นะครับส้นเท้าจะอยู่ที่ 29 มิลลิเมตรและหน้าเท้าแน่นอนครับ zero drop ก็คือต้องเท่ากันนะครับ 29 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ 29 กับ 29 นะครับ 29 29 ก็คือ zero drop นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ให้ดูนะครับน้ำหนักดูคู่นี้เป็นไซส์ 9 US นะครับ 9 US 27 เซนติเมตรเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย หนักเท่าไหร่นะครับ สำหรับ Altra นะครับ Montblanc Carbon คู่นี้ไซส์ 9 US 27 เซนน้ำหนัก เฮ้ยผมชั่งได้ 258 บ้าน่ะ รองเท้าเทรลดอกขนาดนี้ 257 258 กรัม ไม่ถึง 260 กรัมเบากว่า Surfer Trail อีกอะ อยู่ไหนวะ ไม่ได้เอามา <laughs> เดี๋ยวไว้เอาไปทำคลิปเปรียบเทียบแล้วกันแค่258เบากว่ารองเท้าวิ่งถนนอีกนะ เบากว่ารองเท้าพวกรองเท้าวิ่งถนนหลายๆคู่หรือว่าเทียบแล้วเนี่ยน้ำหนักเท่ากับ Hoka Cielo X1 เลยนะครับหรือเท่าๆใกล้เคียงกับพวก SC Elite เลยนะ คือถือผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเราเห็นพื้น Vibram เนี่ย เราก็จะตกใจแล้วยางหนามขนาดนี้มันต้องหนักแน่ๆแต่ตอนยกเฮ้ยมันเบากว่าที่คิดและเนี่ยชั่งดูไซส์ 9 US นะครับแค่258เท่านั้นเองน้ำหนักดีมากนะครับอ่ะว่าแล้วก็ไปพูดถึงตัว outsole กันนิดนึงแล้วกันนะครับ outsole ของ Montblanc Carbon นะครับก็นี่ชัดเลยนะครับ Vibram นี่ นะครับ Vibram Light Base นะครับสำหรับนักกีฬา elite นะครับออกแบบมาเฉพาะสำหรับนักกีฬาสายแข่งขันเลย เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะครับบริเวณนี้ เห็นไหมครับนี่เบานะครับเขาบอกว่า Light Base ใช่ไหมครับ Light Base Light ก็คือมีน้ำหนักเบานะครับก็เบากว่าดอกยางทั่วไป 30% แล้วก็มีความหนาลดลง 50% นะครับเพิ่มความคล่องตัวนะก็คือเบาขึ้นหนาลดลงนะครับเพิ่มความคล่องตัวแต่ว่าประสิทธิภาพการยึดเกาะยังเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเป็นดีไซน์ของเขาเทคโนโลยีของเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นรองเท้าเทรลพื้นอย่างนี้นะครับแต่เขาบอกว่าให้ความคล่องตัวสูงเพราะว่าน้ำหนักเบาขึ้นแต่ว่าการยึดเกาะมากขึ้นก็เดี๋ยวไปลองก่อนนะครับแต่อาจจะลองวิ่งถนนก่อนนะยังไม่ได้ไปเทรลอะไรที่ไหนนะตอนนี้เร็วๆนี้นะโอเคเดี๋ยวผมไปลอง on feet สวมใส่เจ้าตัว Altra Montblanc Carbon คู่นี้ให้ดูนะครับว่า feeling การสวมใส่ครั้งแรกเป็นอย่างไรเรื่องไซส์เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองไปรับชมกันครับ on feet กัน เอาละครับตอนนี้ผมก็ลองสวมใส่เจ้าตัว Altra Montblanc Carbon เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลย <laughs> ที่น่าเกลียดที่สุดนะครับก็คือเชือกรองเท้าครับอันนี้เชือกรองเท้าเนี่ยผมยังไม่ได้ร้อย runner loop นะแต่คือคาดการณ์ก่อนนะถึงแม้จะร้อย runner loop เนี่ยก็ยังยาวดูดิ อย่างกับใบพัดโดเรมอนนะยาวมากนะคือร้อย runner loop แล้วผมคิดว่าก็ยังยาวมากอยู่ดีอ่ะ เชือกให้มายาวไม่รู้รองเท้าเทรลเป็นปกติหรือเปล่า ไม่เคยมี <laughs> ดูดิ ให้ดูใกล้ๆโบแบบ <laughs> ยาวจัง ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสไปทดลองวิ่งต้องร้อย runner loop แหละ อ่ะ โอเคไปเรื่องอื่นนะเรื่องไซส์นะครับเรื่องไซส์เนี่ยโอ้โหหายห่วง ตรงไซส์ได้แบบสบายๆนะครับคือหน้าเท้ากว้างเนี่ย ผมคิดว่าใส่ได้แต่ว่าต้องระวังนิดนึงถ้าเท้าบานเท้าแบบ 2E อ่ะตรงเนี้ยผมอ่ะเป็นคนเท้ากว้างนิดนึงใช่ไหมครับบริเวณหลังเท้าหรือว่าช่วงกลางเท้านะครับช่วงกลางเท้าเนี่ยมันจะพอดีเลยอ่ะกระชับกำลังดีเลยนะ ไล่เชือกมากระชับกำลังดีหลังเท้ากำลังดีเลยคือพอดีมากแต่ด้านหน้า toe box เนี่ยที่บอกเป็น foot shape toe box เนี่ยคือกว้างแบบเหลือๆนะเต้นระบำเนี่ยนิ้วเท้าผมนี่แบบเล่นเปียโนดุ้งดิ้ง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 ได้เลยนะกว้างมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเท้าบานจริงๆเนี่ย ตรงหลังเท้าถ้าเนื้อเยอะก็อาจจะต้องไปทดลองไซส์ก่อนดีกว่าเพราะผมว่าตรงกลางเท้าบริเวณเนี้ย ตรงเนี้ยแล้วก็หลังเท้าเนี่ยมันจะพอดีเลยแต่ว่าหน้าเท้าไม่มีปัญหาความยาวก็เหลือๆครับความยาวนี่เหลือเยอะมากงงเลยว่าโอ้โหพื้นที่เท้าเหลือขนาดนี้นะครับก็สไตล์รองเท้า Altra นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องไซส์ผมคิดว่า ถ้าเท้าเรียวหรือว่าเท้าไม่ได้กว้างมากนะครับสามารถใส่ตรงไซส์ได้ ดีกำลังดีนะครับแต่ถ้าเท้ากว้างไปลองก่อนก็ได้นะหรือว่าเดี๋ยว กระซิบมาหลังไมค์อีกทีก็ได้ใครที่กำลังสนใจนะครับสำหรับการล็อกกระชับข้อเท้า นี่ขนาดไม่ได้ร้อย runner loop นะผมคิดว่าก็เอาอยู่แบบสบายๆล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีนะครับล็อกกระชับได้ดีเลยนะ แต่ว่าเชือกยาว <laughs> ยังจะกลับมาเรื่องเดิมเชือกยาวจริงๆความรู้สึกก็คือ Altra แหละครับ ผมก็ยังเกรงๆเหมือนกันนะเป็นคนที่เกรงกับรองเท้า Altra หลายๆรุ่นนะเพราะว่าพอเจอ Zero Drop ทีไรเนี่ยโอ้โห ช็อต feel ทุกทีช็อต feel ตรงไหนน่องตึงนะครับเอ็นร้อยหวายตึงนะ Zero Drop นะก็โอ้โหตั้งแต่สักกี่ปีแล้วอะ 4-5 ปีที่แล้วผมก็เคยใช้ Escalante ที่เป็น Racer ครับตัวโตเกียวมาราธอนแต่ตรงนั้นวิ่งเยอะนะช่วงนั้นอาจจะฟิตแข็งแรงหน่อยก็รู้สึกว่าใช้จนชินแต่พอมาหลังๆที่ลอง Escalante 3 Torin 6อะไรพวกเนี้ยโหตึงทุกรุ่น นะแต่คู่นี้ก็คง feel นั้นเหมือนกันแต่จุดหนึ่งที่ผมบอกอ่ะมันเป็น Zero Drop ใช่ไหมครับ แต่ดูหน้าครับ ช่วงหน้าเนี่ยช่วงนี้เดี๋ยวชี้ให้ดูมันเชิดขึ้นนะ เชิดแบบเห็นชัดเลย คือ Zero Drop อะที่บอกว่า29 29อะครับมันวัดจากตรงนี้ฮะ ตรงนี้ไปถึงตรงส้นใช่ไหมครับคือไม่มี drop นะสูงเท่ากันแต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันเหลือตรงนี้มันเชิดขึ้นตรงนี้แบบชัดเจนเลยถ้ายืนด้านหน้าจะเห็นชัดว่า เท้าปลายเท้ามันเหมือนเชิดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งมันก็จะมีจุดไหลได้ครับถ้าเราลงแบบ กลางเท้าหรือปลายเท้าหรือเอาไว้เดินแบบตะกุยปีนป่ายในเทรลเนี่ยผมคิดว่ามันจะเสริมแรงวิ่ง เพิ่มอาการไหลของเท้าได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับส่วนเรื่องโฟมเนี่ย โอ้โห นุ่มเฉยเอาจริงเป็นโฟมที่รู้สึกว่า ไม่ได้นุ่มยวบนะครับแต่ว่านุ่มนำอ่ะ นุ่มนำถูกไหมมีความนุ่มนำความแข็งคือไม่ได้กระด้างนะอันนี้แค่สวมใส่แล้วก็เดินนะแค่ยืนเดินเนี่ยคือไม่รู้สึกว่ากระด้างหรือว่าแข็งอะไรเลยเป็นลักษณะ character คือนุ่มนำนะครับนุ่มนำแต่ก็ไม่ได้ยุบอะไรนะเดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดูไหมอ่ะเหยียบด้านส้นก่อน ตรงนี้ ตรงส้นนะ ลักษณะนี้ ตรงปลายเท้า ประมาณนี้คือนุ่มนำจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการใส่เนี่ยผมคิดว่า คิดไว้อย่างเดียวแล้วกันคิดว่าน่าจะไม่มีอาการสะท้านหรือว่าสะเทือนอะไรนะก็ต้องไปลองดูก่อนยังไงเดี๋ยวไปลองวิ่งถนนก่อนแต่ว่าอันดับแรกเลยหล่อจัดอะ หล่อเลยมันทำให้ผมนึกถึงรองเท้าสตั๊ดรุ่นหนึ่งแต่เก่าหน่อยแล้วนะเป็น CTR 360อันนี้นอกเรื่องนะถ้าใครชอบรองเท้าฟุตบอลเหมือนผมนะ Nike CTR 360 นะตัว Mastery อ่ะจะมีอยู่สีหนึ่งที่แบบลายคล้ายๆเนี่ยซึ่งผมชอบมากนะเห็นตัวนี้ก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหประทับใจเลยอะ สวยนะครับแล้วก็ feel ดีกว่าที่คิดคือถ้าเทียบกับ Surfer Trail อ่ะ Surfer Trail จะแน่น แน่นจนแบบ คือเกือบจะแข็งแล้วแต่ไม่แข็งนะ Surfer Trail นะแต่อันนี้คือเป็นความรู้สึกนุ่มๆเลย รู้สึกนุ่มๆแล้วก็นวลๆเท้าเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปลองวิ่งก่อน พรุ่งนี้ถ้ามีเวลา เอาไป test เลยเอาไป test วิ่งเลยดีกว่านะว่า feeling มันเป็นยังไงคือเป็นรองเท้าที่ไม่รู้สึกเหมือนว่าจะมีคาร์บอนอ่ะเนี่ยเพราะว่ามันงอได้หมดเลยดูดิครับ มีคาร์บอนจริงอ่ะเนี่ยลองผ่าดูซะดีเลยไหม น่าลองเอาไปผ่าดูเลยเฮ้ยบ้าใครจะเอารองเท้า 8,000 กว่าบาทไปผ่านะ ไหนพูดถึงราคาใช่ไหมก็พูดตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับราคาป้ายนะครับราคาป้ายของ Altra Montblanc Carbon คู่นี้นะครับจะอยู่ที่ 8,450 บาทก่อนส่วนลดนะส่วนลดก็ลองไปดูมีอยู่หลายร้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Run to Paradise ก็มีนะครับ Banana Run อะไรที่ผมเห็นนะRunner Card หรือว่าที่ RNG Shop นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงก็ลองไปดูกันนะครับแต่ว่าราคาป้ายก็เอาเรื่องนะ 8,400 นะแต่ว่าเนี่ย มันมีคาร์บอนจริงใช่ไหมข้องใจทำไมมันรู้สึกว่ามีอาการยืดหยุ่นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร flexible สูงนะครับคือถ้าเป็นรองเท้าวิ่งถนนน่ะแล้วที่มีคาร์บอนน่ะเราจะรู้สึกเลยว่า มันแข็งมันดัดมันเนี่ยมันงอเงี้ยไม่ได้อ่ะงอให้ดู เนี่ยมันทำงี้ไม่ได้นะแต่เนี่ยมันดู flexible ไปหมดเลยดูแบบยืดหยุ่นไปหมดเลยอ่ะ มันดูแบบไม่ทื่อๆเหมือนรองเท้าวิ่งนะ มีคาร์บอนจริงเหรอวะ ยังข้องใจไม่เลิก <laughs> มีถึงตรงไหนเนี่ยมันงอได้ขนาดเนี้ยดูดิ เดี๋ยวไปลองวิ่งดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคยาวละเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปนิดหนึ่ง โอ้ บอกเลยว่าคลิปนี้ว่ายาวใช่ไหมแต่เชือกคู่นี้ยาวกว่าว่ะ และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่ครั้งแรกเลยนะครับของเจ้าตัว Altra Montblanc Carbon คู่นี้นะครับก็ คือผมมั่นใจนะว่ามันน่าจะมีการใส่วิ่งถนนได้เพราะบอกก่อนเลยว่า อันนี้ได้มีการกระซิบไปสอบถามนะครับก็คือเราอะถูกใจดีไซน์ก่อนนะครับดีไซน์สวยงามสีสันถูกจริตมากนะครับก็เลยมีแอบกระซิบไปถามพี่มนุษย์ตะขาบพี่นุกนะว่าแบบเอ้ยพี่เอาจริงๆแบบที่พี่รีวิวใช่ไหมมันวิ่งถนนได้เนาะมันไม่ได้สะท้านไม่ได้แย่เลยใช่ไหมแกฟันธงมาว่าสบายนุ่มแน่นอน พอ confirm ได้จากพี่นุกมนุษย์ตะขาบนะก็กดเลยนะครับก็เลยได้มานั่นเองเพราะงั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาไปทดลองวิ่งก่อนไม่อาจอะต้องวิ่งแหละลองวิ่งถนนนี่แหละเพราะว่ายังไม่ได้มี trail ก็นิดนึงครับมี plan นะมี plan ว่า ภายในปีนี้แล้วกันภายในปีนี้แล้วกันน่าจะได้เห็นผมไปลงสนามเทรลครั้งแรกนะนัดกับ พี่เบิร์ตนะครับของ เพจนะครับแล้วก็ channel วิ่งยังไงให้อ้วนไว้นะก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะยังไงเดี๋ยวลองติดตามชมดูก่อนแล้วกันก็เล็งไว้หลายคู่นะตอนนี้รองเท้าเทรลก็นี่แหละเพราะมันสวยเนาะ ตัว Altra Montblanc นะครับแล้วก็เล็งๆ Hoka ไว้เหมือนกันนะ Hoka เขาเป็นทีม Hoka นะเพราะว่าเคยไปดูคลิปของพี่หนุ่ม Runner Journey แล้วก็มี น้องคนหนึ่งนะครับเขาใช้ Hoka Texton X2 แล้วก็เลยแบบรู้สึกอยากใช้ตามอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันหรือรวมไปถึง Adidas Terrex ก็ออกมาสวยงามโอ้ ปีนี้แปลกรองเท้าเทรลมาแรงนะครับแต่เอาเป็นว่า เดี๋ยวปีนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้เจอกันที่สนามเทรลสักหนึ่งสนามนะก็ อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับเรื่องของปัจจุบันก็เดี๋ยว เอาเจ้า Altra Montblanc Carbon คู่นี้ไปลองวิ่งถนนในหมู่บ้านนี่แหละแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังใน EP ต่อไปแล้วกันครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากเอาไปทดลองใช้งานนะครับกับเจ้า Altra Montblanc Carbon คู่นี้คลิปนี้ยาวไปหน่อยนะครับโม้เยอะนอกเรื่องเยอะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครดูจนจบถึงตอนนี้คอมเมนต์นิดนึงนะครับผมรู้สึกประทับใจมากหรือใครดูไม่จบก็ไม่เป็นไรหรอกครับนะแต่เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามเพจกันด้วยแล้วก็ ร่วมแชร์กันได้เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมสบายๆอยากคุยกับทุกคนนะครับอ่านทุกคอมเมนต์จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่อดทนรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ
¿Qué me dices si nos vamos
รองเท้าเทรลคู่ที่ 2 มาแล้วคู่ที่
donde nadie nos moleste?
3 จะเป็นอะไร
Y lo hacemos con locura, como lo quisiste siempre.
จะมีอีกเหรอเทรล ค่อยไปว่ากัน
¿Qué te parece si esta noche no lo dudas si te atreves? Y deja...